ขาดหรือเกิน
57.36 3.4อะค่ะ
ขาด50ขาด10 เซนนะครับ
พอกี่เซนนะคะ
10 เซน
10 เซน
เราเผื่อไปไม่10 เซน
มันต้อง 4.4หรอ
มันต้อง 3.5 สิถึงจะครบ3 เมตร 50ไง เกินไปแล้ว ใช่ไหม
หยิบเลย มันยังหาแมสไม่เจอเลย
พี่
โอ้
น้องเอง
เอามาเอามุกไป
โอ้ยโอ้ย <laughs> ก็ไม่นัดแนะหนูเลย โอเค อันนี้57.36พี่ตึงแล้วใช่ไหม พี่ตึงยังพี่จับดูดิแต่ว่าตึงปะ ตึงไหม ครับ ขอบคุณค่ะ พี่จำถ้าตอกข้างนอกก็ข้างนอกไปเลย
สวัสดียามแลงครับพี่น้อง ตอนนี้ทีม
ตอกข้างนอกไม่ใช่เดินออกไปนอกนานะ
ช่างสาวครับกำลังมาวัด คลองไส้ไก่ ทำแนวคลองไส้ไก่เพื่อให้จารชูขุดครับผม อันนี้นี่ภายในตัวคลองเหรอครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ที่อยู่รอบของคลองค่ะ ที่เป็นตัวส่งน้ำค่ะ
อ๋อ กว้างกี่เมตรครับเนี่ย อ้าว
ฮะ เก็บเลยใช่ไหม โอเคค่ะ
กว้างกี่เมตรครับ
อันนี้ ถ้าเป็นคลองไส้ไก่หนูยังไม่เห็นแบบอะไม่แน่ใจว่ากี่เมตรอะ
อ๋อ ครับผม
แต่จริงๆมันเป็นตัวอิสระค่ะ มันจะเป็น จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าแบบ
ครับ
ใช่ให้มันส่งน้ำเพียงพอ
อ๋อ
ก็จะ
ก็แล้วแต่เนาะพื้นที่เนาะ
บางพื้นที่ก็200 เมตร300 เมตรก็มี
ความยาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ความกว้างก็น่าจะประมาณกี่เมตรครับเนี่ย
อันนี้ที่ไปเมื่อกี้ประมาณ 57.3
57 จุด
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ตรงนู้นนะจนถึงตรงนี้ อันนี้คือแค่ฝั่งเดียว แต่ถ้ารวมทั้งหมดก็น่าจะอยู่ที่200-300
อืม 300 เมตร ตอนนี้ก็ประมาณ57เกือบ
ดูเป็นคนมีความรู้นะแต่ไม่รู้ข้อมูลถูกหรือเปล่านะ
60 เมตรครับ
เดี๋ยวไปดูมาใหม่เดี๋ยวมาบอกอีกที
พี่ก็อย่าไปลงทุกคลิปเนาะ
ไม่ต้อง
ตัวเผยแพร่ไปแล้วแบบ
เป๊ะมากครับให้แต่ได้คุยกับสาวพอใจแล้วครับ
โอ้ ย
<laughs> ผมก็มาหลอก
พี่กางร่มให้เขาด้วยสิ
ผมก็มาหลอกถามอย่างนั้นแหละ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
เอาวาร์ปให้ได้ใช่ไหม
จะเอา warp ใช่ไหม ไม่มี warp อ่ะ
นี่มาติดตามว้าวให้ได้ครับ
ไม่มีใครอยากรู้หรอก เก็บเลยใช่ไหมคะ
นี่เก็บเลยครับ
อุ้ยทำไมเป็นก้อนอย่างเงี้ย รถแมคโคร นี่ก็อยากคุยกับผู้ชายอีกแล้ว
<laughs>
อยากคุยกับพี่พืช
แน่
เดี๋ยวเอ็มจะไปถามตาถามแม่ว่ารู้จักคนชื่อพืชไหม
เอ๊ะ
ไปมาไม่ใช่เป็นญาติกันบอก
ให้ตายสิ โอ้ผมมีญาติสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs>
มีคนชมอีกคนหนึ่ง
ออกวัดแปลงนาแป๊บนึง
ไป อันนี้คือปักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เดี๋ยววัดแปลงนา
ไป
ยิบโอ้ใช่
เดี๋ยวตามดูการทำงานของทีมงานพ่อหนึ่งสไตล์เอสครับผม หรือว่าพิธีกรของเสียตินในตอนนี้ครับ <laughs>
เอาตลับเมตรเพิ่มไหมคะพี่หนุ่มหนูอยากรู้ว่าตรงนี้คือ3.50
สุดยอดมากครับ
เมตรป่ะ
จับยัง
จับแล้วจับแล้ว ไหนอะที่เราปักเนี่ย
3 เมตร
โอ้ ตอนนี้โอ้ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย หญ้าแฝกวะ ตอนนี้หญ้าแฝกก็เกิดแล้วครับพี่น้อง เริ่มปลูกแล้วครับน้ำนี่ออกดีมากเลยครับ
อันนี้3 เมตร
แจ๋วเลย
3 เมตรนี่เอง
สวยงามมาก
เนี่ยมันขาดอีก10อีก20เกือบ20 เซนเลยอะ
ฮัลโหลครับ อ๋อเฮ้ยไม่ใช่
มันอันนี้ไปอ่ะนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้
ลองวัดดูว่าระยะมันได้กี่เมตร
เดี๋ยว ฝีมือจารชูเป็นไงบ้างครับจากสายตาของสาวเอมเนี่ย
ฝีมืออาจารย์ชูใช่ไหมคะฝีมือคุณภาพมากค่ะ
ครับผม โอ้แจ๋วเลย
ด้วยประสบการณ์
รู้ได้ไงว่ายังไม่ได้ลองเลย
ของอาจารย์ชูเนาะ
อ๋อ
แล้วก็การขุดคือค่อนข้าง
ประมาณนั้นเท่าไหร่
อ่าน
6 เมตร
6 เมตร
เขาเรียกว่าอะไรอ่านเกมออกแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีค่ะ
ครับ โอ้นี่ครับแจ๋วมากเลยครับอาจารย์ชูของเรา
ไม่ได้หรอกเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันต้องห่างมาจากขอบเมตรนึงไง
ฝีมือสุดยอดแน่นอนครับ
การขุดก็คือ
ขยับอีกเอา7 เมตร
ขนาดแบบ
จุดวางของพี่อ่ะจุดวางของพี่มันต้องห่างจากขอบ
ฝนตก พื้นที่แฉะ
อาจจะ
ครับ
ตรงนั้น
เมตรนึง
ดินอุ้มน้ำดิน
ครับ
มันอยู่ตรงนั้นงั้นพี่ต้องมาวัดจากตรงนั้น
สไลด์ก็ยังทำออกมาได้ดีค่ะ
โอ้สุดยอดมากครับอาจารย์ชู
ใช่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงครับที่
7 เมตรก็ได้
การันตีให้อาจารย์ชูแน่นอนครับ
เนี่ย7 เมตร
ครับผมเอาต่อเลย
ชอบไหมล่ะชอบเลข7ไหมล่ะ
เลข7ก็สวย
<laughs>
แล้วแต่นะแต่ว่าที่แรกผมเคยชอบเลข7แต่ผมไม่ค่อยชอบ
ทำไมอ่ะ
แล้วแต่
แล้วถ้าชอบเลขเท่าไหร่เลข9เหรอ
แม่ไม่ใช่
พี่หนึ่งชอบ69
ฮะ
เอา69ก็ได้ไม่ต้อง7เอา69ตกไว้
นั่น
69ไง
อะ
เอา6 เมตร 90
6 เมตร 90ไง
เมตร 90ไง
เรียกว่า69
69ถูกต้อง
ถ้าไม่ได้ก็49ก็พอครับ
ขยับมาให้มันอยู่ใน
<laughs> ให้ตายสิ
เนี่ย ยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
<laughs>
เขาคิดอะไรเลยนะ
ผมรอหยอดอย่างเดียวแหละ
เอาจริงดิ เอาจริงเหรอ
อะไรลองวัดนา
เออ
โอ้โห
49ได้ไหมครับ49ได้ไหม โอ้
ทำไมถึงเอาเลขนี้ล่ะ
ชอบดีมากเลยครับเนี่ยพ่อหนึ่งเนี่ย
เป็น8 เมตรไม่ใช่เหรอ
พ่อหนึ่งชอบ69อ่ะ
ไม่ใช่ตอนแรกมัน8 เมตรไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เอาตามเอ็มรูปมันไม่คิด
เอาตรงนี้จะเป็นนาป่ะเนี่ย
มา
ตรงนี้จะเป็นนาเหรอ
มันยากนะ ใช่ค่ะ อันนี้คือนาคลองไส้ไก่แล้วก็นา
อ๋อ นี่ก็เป็นคลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่ก็
นี่ค่ะ
ฝั่งนี้ก็วิ่งตรงเลยครับ ฝั่งนี้วิ่งตรงเลยครับเส้นตรงเลย คลองไส้ไก่ก็อยู่รอบครับนี่มาเชื่อมกับสระลูกนี้ครับแล้วก็ออกไปนู่นครับ ออกไปตามนู่นนะครับไปก็ไปเชื่อมกับสระอีกลูกหนึ่งครับแล้วก็วนมานี่แหละครับนี่ครับ สวยงามเลย
แล้วป้ายป้าย ของพิลึกเลยเหรอทำไมอ่ะเจ๊ของพิลึกยังไงอ่ะ
นั่นไง สวย
โอ้
โอ้มาเจอยูทูบเบอร์มือใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ชื่อช่องอะไรครับเนี่ย
ทีมงานรถดั้มซิ่ง Channel ครับ
ทีมงานรถดัมซิ่ง Channel ครับ ได้กี่ subscribe แล้วครับ
170 กว่าๆนะครับ
อู้ได้170แล้วพี่น้องให้ตายสิไวมากเลย โอ้โหไม่ธรรมดาครับน้องคนนี้ ชื่อช่องอะไรนะครับ
ทีมงานรถดั้มซิ่ง Channel ครับ
ทีมงานรถดัมซิ่ง Channel ครับฝากพี่น้อง FC ไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยครับ นี่ครับทีมงานรถดัมซิ่ง Channel วันนี้มากับใครครับเนี่ย
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเนาะ โอ้โห วิ่งมาคนเดียวเลยครับ ไกลอยู่เนาะไกลไหมจากนี่มาเนี่ย
โอ้ไกลอยู่ครับ
<laughs> ก็ติดบ้านผมแหละครับก็บ้านน้องก็เลยบ้านผมไปอีก2 กิโลครับ บ้านผมก็มานี่ก็ประมาณ20กว่าโลครับ20 กว่าโลได้นะ นี่ครับ สุดยอดมากครับ ตอนนี้เจ้าสมพงษ์ก็ <laughs> ยังไม่ได้ทำงานเลยครับวันนี้เปลี่ยนฟันใหม่ ไม่มีคนขับครับ ก็จอดอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เสียตินจานโอก็ไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดู ทีมช่างครับมาวัด พื้นที่ ตรงนี้ก็เป็นที่นาครับ
อยู่ในคลอง
วัดตามแบบ ทุกอย่างครับพี่น้อง
ใช่ไหม มันจะอยู่ในคลองหลุมไอ้บ่อพักน้ำอ่ะ
นี่ครับ
มันจะไม่ย้ายออกมาอย่างนี้ มันก็ต้องอยู่ในคลองนี่เลย2.50 เมตร
อันนี้ทำไมแบบนี้อยู่ข้างนอก
อันนี้เขาไปเขียนไว้ให้อยู่
อยู่ในคลองนี่
อันนี้เขา ใช่มันต้องอยู่ใน
ถ้าอยู่ในคลองเราก็ต้องจับตรงนี้2.50 เมตร
ใช่2.50 เมตรแล้ว
แล้วหมุนหมุน
วน ใช่
ใครจะหมุน
อ๋อ
บน
อ่ะหมุน
มาจับ2.50 เมตร
อันนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้หลุมขนมครกชาววังครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ตัวขนมครกชาววังครับ
ใช่
ถ้าขนมครกบ้านเรามันไม่แซ่บนะ
ใช่
<laughs>
ใช่ขนมครกชาว
ต้องเอาขนมครกชาววัง สำหรับขนมครกชาววังก็คือที่มันจะเป็นกลมๆนะครับ
มาเอา
เป็นกลมๆครับ
ว่าทำไง แล้วหมุนไง
วาดไงวาดแล้วก็วาดแล้วก็พี่ก็ต้องไปเอาน้ำมาวาด เอาไอ้นะไอ้อะไรนะ
ปูนขาว
ปูนใช่
มา
ปูนขาว
เอาทำไม
เดี๋ยวพี่เอาเอง
เอามาวาดนี่ไง
โรย
โรยเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยไม่เอาอ่ะไม่กล้าโรยเดี๋ยวโรยผิดตอนนั้นอ่ะ
ก็โรยให้มันถูกวะ
อันดีนะอาจารย์ชูอ่านแบบเก่งอ่ะ
<laughs> โอ้แจ๋ว
จันชูไม่ใช่เก่งเฉพาะเรื่องอ่านแบบนะเว้ย
<laughs> นี่ครับโดนพ่อหนึ่งสไตล์เอส
บอกให้จบบอกให้จบ ป่านนี้นั่งจามอยู่ในรถแล้ว
หยอดอย่างเดียวครับหยอดทั้งวันครับ
โอ้ย
เฮ้ยมันมาย่นวะ
และตอนความกระมุมความเวยปปุ่นเยอะนะ
โอ้ยมันย่นอย่างนี้
ไม่ธรรมดาได้ไหมนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวติดตามไป
ไปเดี๋ยวหนูเดินตามกี่บ้านปุ่นกระเมงฝั่งเตอ
นี่ สนามเตอร์ เรามาอยู่ในขนมครกแล้วพี่น้อง
กระมุม
<laughs>
ปุ่นปีโนกระเมงเลย
ดูหลังให้ผมไปเด้อ
ไปเลยครับยาวยาวเลยยาวเลย ถอยยาวอย่างเดียวชน
บางโอ๊ต
เห็นไหม
มันไม่ค่อยชัด
สวย
ต้องกระบิดเนี่ยเลย
อ่ะ
นะ
โรยปูนขาวก็ชัดแหละ
เออโรยก็ชัด
แต่มันมีแต่ว่าบางโอนตีรุ่นใหญ่ตูดนะ
เฮ้ย
นี่ก็เหลือโรยปูนครับ
ของจำ ไม่มีความสามารถ
<laughs>
อันนี้มันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย
โรยเต้า เกะใช่ไหมเกะไม่เป็น
ใช่ นี่เห็นไหมง่ายเลยเห็นไหม
เห็นไหมแกะแล้วถอดดึงเลยนี่
ถ้าเป็นตำบลเอ็มอ่ะไม่มีผู้ชายอ่ะมันคือต้องเป็นผู้หญิงอ่ะ
ใช่
มาช่วยกันเก็บใช่ไหม
ของเราแค่สะกิด
โอ้ผมตามไม่ทันเลยไหม
แต่ละคนแต่ละคน
<laughs> แต่ละคนดิ
อันไหนครับไหนครับ
ไหนลุง
ในหลุม
ไหนนอไหนนอ
นี่ไง นี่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 
นี่แนว
โอ้น่าจะขีดโรยตามอันนี้เลยเมื่อกี้เนาะ
นี่นี่นี่
ได้อยู่ได้อยู่นั่นแหละ
รอยยังอยู่รอยยังอยู่ แต่พี่จำเขาจะลง
อันนี้ใช่ไหม
นั่นแหละครับอันนี้เขาไม่เรียกว่าโรยพี่เขาเรียกว่าเทพี่
อันนี้วิศวะอันนี้ผมจบวิศวะมาครับ
เนี่ยวิศวกะวะ
วิศวกะ
ใช่อย่างนั้นแหละเราก็เรียกว่าเทเลยครับ
<laughs> นี่ครับ วิศวกะครับโอ้วิศวกะ
มาดักชอบกับบ้านเอา
ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว
นี่ครับ
หัวแม่นเป๊ะ
ขน มครกใส่หลายเซฟหลายครับ
นี่แหละครับเป๊ะเลย
ตอนนี้เราก็โรยปูนขนมครกแล้วพี่น้อง เหลือแต่ใส่กะทิครับ
หมดไปครึ่งถุง
อู้สวยงามครับพี่น้อง
อันนี้เขาไม่เรียกว่าโรยขนมไอ้โรยนะเขาเรียกว่าเท
<laughs> ตอนนี้โรยปูนแล้วครับ สำหรับตัวขนมครกชาววังครับ เหลือแต่ใส่กะทิครับพี่น้อง <laughs> หากะทิมาใส่ครับ
ใช่กะทิ พี่จำ เอาแก้วไหมคะ
อะไรเงี้ย
เพราะว่ามันหนักนะ
ถ้าเองไม่ทักอะเขาไปสุดแล้ว
เป็นห่วง
เออ
อุ้ย โอ้โห คือที่อื่นน่ะใช้แค่ถุงเล็ก 2-3 ถุงใช่ไหม บ้าน
<laughs> แล้วอีกมันมีกี่หลุมครับขนมครกเนี่ย
สามครับ
สาม
ใช่
ตรงไหนบ้างครับ
อันนี้คือ
จะมีตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้น
นี่หนึ่งตรงนั้นตรงติดคลองไส้ไก่นี่ใช่ไหม
อยู่ในคลองเหมือนกันนี่แหละครับ
อ๋อ อ๋อ
ชื่อจริงๆของเขาคือหลุมพักน้ำครับแต่ว่าผมเรียกเป็นขนมครกเฉยๆจริงๆชื่อของเขามันคือหลุมพักน้ำ
อ๋อชื่อจริงๆชื่อเต็มก็คือหลุมอุ้มน้ำหลุมพักน้ำ
ใช่ใช่เวลาน้ำมาไว้ให้น้ำมัน
อ๋อ
เจมอยู่ตรงนั้นแหละ
หลากจนเกินไปครับก็เวลาน้ำพักตรงนี้มันก็เป็นการชะลอน้ำ
ครับ อ๋อ
หลุมพักน้ำ
นี่ครับ
ก็จะมีแต่พักด้วย
ก็ม
เราคิดให้หมดแล้วครับ
ี ครับผม
อย่างดี สวยงามสมประโยชน์
แล้วส่วนตัวคลองไส้ไก่เนี่ยตัวเขื่อนนี่ก็สำคัญมากเนาะ
ได้ไหม
โอ้อย่างดีเลยครับอันนั้นถ้าไม่มีไม่ได้ต้องมีถ้าไม่
ดีมากเนาะ เนาะ ถ้าไม่มีนี่คลองไส้ไก่ก็ไร้ประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่เสียประโยชน์เลยถูกต้องครับใช่
เสียประโยชน์ เพราะว่าเวลาน้ำ
เป็นบ้าไปแล้วตอนนี้
สระมันลดเนาะ
ใช่มันก็ไหลลงโน้นหมดเลย
ใช่ครับนี่ครับ
ความชุ่มชื้นก็จะไม่มีในพื้นที่
นี่ครับแนวคิดสุดยอดมากเลย
เราคิดให้หมด
เอาใหม่
แจ๋วเลยครับ
ยังไม่สุดเลย
พิถีพิถันทุกขั้นตอนฮะ
ครับ
คลิปทำไม
โดยพ่อหนึ่งสไตล์เอส
ใช่
เดี๋
เมื่อกี้มันบัง
ยววันไหนว่างๆมาเจอพ่อหนึ่งสไตล์เอสใหม่เดี๋ยวจะให้พ่อหนึ่งเดินถ่ายคลิปให้ผมหน่อย <laughs> แจ๋วเลยครับ
ครับ
ฟังเพลินเลยครับ
ยินดีครับยินดี
โอเคไหม
อ่ะ บรรยากาศ ยามเย็นมาฝากพี่น้องครับ แดดร่มลมตกครับพี่น้อง
ผมใส่แล้วพี่
มาดูบรรยากาศการทำงานของนายช่างครับมาวัดพื้นที่ให้
อ๋อ ได้
ไว้ให้ทีม งานอาจารย์ชูหรือทีมงานโท1ได้ทำงานกันอย่างแบบ ง่ายง่ายหน่อยครับ นี่ก็โรยปูนโรยอะไรไว้แล้วครับ สะดวกในการทำงานครับพี่น้อง ฝากไว้ด้วยครับยังไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องมงคลซาวด์ดั้มซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
จับตรงรูด